แพรรี่ครับคนที่เอาเงินบาปไปสร้างบุญเนี่ยมันจะได้บุญไหม
มันไม่ได้บุญหรอกมันได้แต่หน้ามันไม่ได้บุญหรอกมันได้แต่หน้า
อุ้ยนอกจากจะทำทรงสร้างบุญแล้วเขายังจะสร้างบ้านให้น้องด้วยนะ
หนูว่าก่อนจะไปสร้างบ้านให้คนอื่นนะก่อนจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะช่วยเหลือลูกค้ามึงก่อนเถอะค่ะช่วยเหลือลูกค้ามึงก่อนเถอะค่ะ
อุ้ยควรช่วยเหลือใครนะครับ
ช่วยเหลือลูกค้ามึงก่อนเถอะค่ะรับซื้อทองเขารับซื้อทองเขาคืนในราคาที่เขาเอาไปขาย
คือสร้างบ้านนี่ต้องพักก่อนเลย
พักก่อนเถอะเรื่องสร้างบ้านเรื่องสร้างวัดวัดก็ไม่ต้องไปสร้างหรอกค่ะวัดสร้างใหญ่พระอยู่สามสี่รูปสร้างไปทำไม
ทำไมเขาควรพักล่ะครับแพรรี่
หนึ่งเงินน่ะก็ไม่ใช่เงินของตัวเองใช่ไหมเงินได้มาจากการที่หนูพูดตรงๆหนูไม่รู้ว่าใครนะแต่ว่าทำมาหากินโดยไม่สุจริตมันเหมือนมันยืมเงินคนอื่นน่ะมาทำบุญ
แล้วแบบนี้ใครได้บุญฮะ
คนที่เป็นเจ้าของทานจริงๆเจ้าของบุญคือเงินจากชาวบ้านชาวบ้านน่ะได้บุญ
แต่คือเขาจะเอาเงินไปสร้างบ้านให้เด็กๆนะ
เด็กสองคนนั้นไม่ต้องไปช่วยมันแล้วเด็กสองคนนั้นไม่ต้องไปช่วยมันแล้ว
อุ้ยสองคนไหนสองคนไหน
สองคนไหนไม่รู้แต่ไม่ต้องไปช่วยมันหรอกคิวไลฟ์สดมันยาวไปถึงสองเดือนหน้าโน่นไปช่วยมันทำไมเงินตอนนี้มันมีเป็นล้านแล้ว
คือจริงๆวิธีช่วยเนี่ยก็มีเยอะแยะ
แทนที่จะไปสอนแง่คิดมันในการที่มันจะใช้ชีวิตมันจะไปประคองคู่ยังไงทำมาหากินยังไงไม่ใช่ไปแบบแข่งกันเอาเงินแสนไปให้มันก็เสียนิสัยสิ
ดูหลายคนเขาจะมองพี่แพรรี่ไปอิจฉาเด็กหรือเปล่า
ไม่มีหนูไม่มีความจำเป็นต้องอิจฉาใครค่ะพี่หนุ่มทุกวันนี้หนูมีหนูมีอยู่มีกินทำมาหากินสุจริตค่ะหนูขายกะปิน้ำปลาหนูก็อยู่ได้
น้ำปลาแพรรี่นี่เป็นไง
น้ำปลาหนูไม่เห็นต้องแถมแถมซองแดงเลย